ของขวัญสำหรับผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวาน นอนไม่หลับ เหนื่อยล้า ร่างกายอ่อนแรง Hevisure Gold เพียง 2 แก้วต่อวัน ระดับน้ำตาลในเลือดสูงเท่าไหร่ก็สามารถคงที่ได้หลังผ่านไป 30 วัน
Hevisure Gold นมธัญพืชสำหรับผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวาน ด้วยสูตรที่เหนือกว่า ให้ผลลัพธ์ที่เร็วกว่า และคงอยู่นาน โดยไม่ทำให้ความเจ็บปวดทุเลาลงแบบชั่วคราว เทคโนโลยีนาโนรวมในสารออกฤทธิ์เอนซิเมตของ Hevisure Gold ช่วยเพิ่มการดูดซึมได้สูงกว่าผลิตภัณฑ์อื่นถึง 89 เท่า
ส่งผลโดยตรงจากต้นตอของโรค ทำให้น้ำตาลในเลือดคงที่ ป้องกันภาวะการแทรกซ้อนจากโรคเบาหวาน นอกจากนี้ด้วยสูตรเฉพาะผสมโปรตีนจากพืช 100% นำเข้าจากสหรัฐอเมริกาโดยตรง ช่วยเสริมสร้างพลังงานและสารอาหารที่จำเป็นอย่างเต็มที่ ป้องกันภาวะการขาดสารอาหารในช่วงที่เจ็บป่วย โอกาสที่จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดกลับมาปกติได้อย่างปลอดภัยนั้น แบบไม่เคยมีมาก่อน ด้วยประสิทธิภาพที่พิสูจน์ทางการแพทย์แล้ว การรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปลอดภัย การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันจึงเป็นปัญหายากที่ผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวานจะหาคำตอบได้ ดังนั้นสัมผัสประสบการณ์นม Hevisure Gold ได้แล้ววันนี้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำตาลในเลือดอีกต่อไป
และผมเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่า Hevisure Gold ตัวนี้นะครับเป็นวิธีรักษาที่ล้ำหน้า และช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้อยู่ในระดับที่ต่ำกว่า 7 มิลลิมอลนะครับในเวลาเพียงแค่ 4 สัปดาห์ทดแทนมื้ออาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ และช่วยป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่เป็นอันตรายนะครับ Hevisure Gold นะครับจะช่วยลดอาการปัสสาวะบ่อยในช่วงกลางคืน หลับยาก ชามือเท้า ตาพร่ามัว กระหายน้ำได้อย่างรวดเร็ว หลังจากการใช้ Hevisure Gold ตัวนี้เป็นเวลาประมาณ 4 สัปดาห์นะครับร่างกายของเราเนี่ยจึงได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วน ไม่อ่อนเพลียและขาดสารอาหารอีกต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยเนี่ยจะลดลงจนถึงขั้นที่ปลอดภัย จึงหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่จะเป็นภาวะแทรกซ้อนเป็นอันตรายอย่างเช่น ตาบอด ตัดแขนขา ตับวาย ไตวาย ไม่พึ่งยาตะเวนตก ไม่ต้องพึ่งการฉีดอินซูลิน เพื่อทำให้ระดับในน้ำตาลเนี่ยคงที่อีกต่อไป คงจะน่าเสียดายหากทุกคนเนี่ยปล่อยผ่านผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพอย่างแท้จริง ได้ผ่านการรับรองอย. GMP และผ่านการทดสอบทางการแพทย์อย่าง Hevisure Gold ตัวนี้นะครับ Hevisure Gold นะครับ2แก้วต่อวันนะครับ ผู้ป่วยจะมีดัชนีในน้ำตาลคงที่ ไม่ต้องกังวลกับภาวะแทรกซ้อนโรคเบาหวานอีกต่อไป และมีสุขภาพชีวิตที่ดีขึ้น และสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ
รสชาติดีครับ หลังจากที่ผมทานมาได้สักระยะหนึ่งนะครับ รู้สึกได้เลยครับว่าอาการที่เป็นมือเท้าชา ไม่ว่าจะคันหรือว่าตาพร่ามัวเนี่ยดีขึ้นมากเลยครับ ก็มีกลับไปหาคุณหมอนะครับ คุณหมอก็ตรวจมาว่าสุขภาพดีขึ้นมากเลย ค่าน้ำตาลนะครับ จาก 11 เนี่ยเหลือ 6 จุดเองครับ ดีใจมากครับ หลังจากที่ชงดื่มมาได้สักระยะหนึ่งนะครับ รู้สึกได้เลยนะครับว่าอาการต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือเท้าชา คันตามผิวหนัง หรือสายตาพร่ามัว ดีขึ้นมากเลยครับ กลับไปตรวจก็พบว่าดัชนีค่าน้ำตาลในเลือดนะครับ ลดจาก 11 จุดเหลือ 6 จุด ดีใจมากเลยครับ